อืมจริงๆแล้วสูตรเดียวกัน
ข้างในตัวเดียวกันเลยค่ะ
<laughs> ผมขอเปิดหน่อยนะครับ
ค่ะ บางคนบางทีโทรไปแม่อุ้ยไปหาซื้อสีเหลืองไม่ได้ก็เอาสีน้ำเงินนั่นแหละค่ะทาเลย
อืม อันนี้บอกเฉพาะลูกค้าที่
ถ้าลูกค้าโทรมา
ไม่ว่าประจำเราก็แนะนำไปบอกจริงๆแล้วสูตรเดียวกัน
ค่ะ เอาสีเหลืองทาได้เลยสีน้ำเงินทาได้เลย
ฮะก็เหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จริงเห็นเป็นผงนี่มันไม่ใช่แป้งนะมันเหมือนกับพิมพ์เสน
จ้ะ มันจะซึมเข้าไปในผิวเลยนะคะ
ครับ ทามือได้ด้วยนี่
จ้ะทาได้หมดเลยแม่อุ้ยค่ะ
<laughs> ที่ผมแอบไปอ่านเห็นหลังฉลาก
ค่ะ
อืมแล้วนี้
จะเย็นเมนทอล
เย็นๆนิดหนึ่งนะครับแล้วสินค้าเรานี่จริงๆได้รับรองจากอะไรนะครับเห็นแม่อุ้ยบอกว่า
แม่อุ้ยก็เอาไปตรวจที่เอาไป
เพราะเป็นสินค้าที่ต้องการความเชื่อใจนะจริงๆแล้วครับความเชื่อถือค่อนข้างมากเลยเพิ่งจะไปแข่งกับสินค้าของฝรั่งที่เขานำที่โฆษณากันอยู่ตอนนี้นะครับ
ความเชื่อถือใช่ไหมคะ แม่อุ้ยก็เอาไปตรวจนะคะไปได้รับใบ
ครับ
certificate มาจากมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ ครับ
จากท่านคณบดีไปให้ท่านตรวจให้
ครับ
ท่านสุรพจน์วงศ์ใหญ่
อ๋อคณะ
ค่ะ คณะ แพทย์แผนตะวันออก
อ๋อ
ก็ได้ใบ certificate มาท่านก็บอกว่ารับรองแม่อุ้ย
ครับ
รับรองผลให้ได้ใบออกมาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแม่อุ้ยก็ไปลงไว้ที่เว็บไซต์เลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ว่าใบ certificate ตัวนี้ออกมาคุณไปอ่านมันก็จะเป็นสูตรทางวิทยาศาสตร์มันจะเป็นภาษาทางเขต
อืม ศัพท์อ๋อเป็นชื่อเฉพาะนะครับอืม
ทางออกมา ค่ะ ทีนี้ ก็ไปลงไว้ที่เว็บไซต์ไว้ตรงนั้นก็ได้ใบ
ครับ
certificate ออกมา
อ๋อได้รับการรับรองแล้วแล้วตอนทำนี่จริงๆมันถึงบอกเรื่องที่มีการต้องจดลิขสิทธิ์สิทธิอนุสิทธิบัตรใช่ไหมครับ
จ้ะ แม่อุ้ยก็เอาไปที่อย.แล้วก็ไปขออย.อย.ก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่อาหารและยาเพราะฉะนั้นจะต้องลงวันเดือนปีที่ผลิตผลิตจากอะไรสถานที่ผลิต
ครับ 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 อันนี้คือข้อบังคับใน ครับ
ข้อบังคับของ
ครับ ของฉลากที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแล
ฉลาก จ้ะ
ใช้ภายนอก
จ้ะแล้วก็เอาใบตัวเนี้ย
คือระบุวันเดือนปีชัดเจนนะครับ
จ้ะ ค่ะไปจดอนุสิทธิบัตร
แล้ว อ๋อไปจดอนุสิทธิบัตร
ไปจดอนุสิทธิบัตรไว้ค่ะก็เป็นขึ้นทะเบียนเป็นอนุสิทธิบัตรการผลิต
ครับ ครับ
ของแม่อุ้ยจด3อย่างแต่ของคนอื่นที่ออกมาขายเขาจะใส่ไม่2อย่างก็4อย่าง
ครับ อื
เขาก็ต้องเพิ่มอะไรไปสัก1อย่างเขาก็จะไม่3อย่างเท่าของแม่อุ้ย
ม ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะ
ก็แม่อุ้ยไปจดไว้ ไปจดอนุสิทธิบัตรไว้แล้วก็ไปจดตราแบรนด์สินค้าไว้
อืม ครับ อืมอันนี้จดแยกกันตามแบรนด์สินค้า
จดแยกจดตราแบรนด์สินค้าเป็นแม่อุ้ยแล้วก็จด มาดิโอเทน ตัวมาดิโอเทนตัวนี้
อืม ครับ
เกิดจาก2ตัวนี้รวมกัน กลิ่นกายกลิ่นเท้า
อ๋ออันนี้ อ๋อนี่เป็นการพูดถึงว่าเป็นสินค้าขั้นที่สองละ
ขั้นที่สอง
รวมฮิตแล้ว
คือตรงนี้พอ Intertrader มาเจออ้าว Intertrader คือผู้ส่งออก
<laughs> ครับ Intertrader คือ อ๋อครับ
ตัวแทนส่งออกของสินค้าไทยสินค้าโอท็อปของไทย
ครับ
มาเจอก็บอกแม่อุ้ยของแม่อุ้ยใช้ดีแต่ทำไมฝรั่งก็ถามว่าทำไมต้องซื้อที2
ครับ
ขวด
ครับ
ทั้งที่ข้างในเป็นอันเดียวกันเขาก็แนะนำมันก็เลยเกิดแบรนด์ตัวนี้
อันเดียวกันครับ อืมอันนี้คือ
MA'S ที่คือแม่
ครับ
อุ้ยนั่นแหละค่ะ
อ๋อใช้ทับศัพท์เลยแม่
ย่อมาจากคำว่าแม่อุ้ยจ่าแม่
ครับ
คำว่าแม่ฝรั่งก็รู้ว่าแม่ก็ประเทศไทยประเทศเดียวเนาะ
ฮะ
DO ก็
<laughs> ดีโอ
ระงับกลิ่นเนี่ย deodorant อย่างเงี้ยค่ะ
ครับดีโอครับ
10เนี่ยคุณสมบัติของผงตัวเนี้ย10 อย่างเนี่ยใช้
10อย่าง
แปรงฟันก็ได้ทาหน้าก็ได้ทาสิวก็ได้รักษาแผลก็ได้
อ๋อคือ รักษาแผลก็ได้อ๋อไหน10 อย่างมีอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้ว
คุณสมบัติของเขา
นี่บอกฝรั่งแต่ไม่บอกคนไทยนะฮะเนี่ย
แม่อุ้ยบอกสองภาษาไว้ที่เว็บไซต์
<laughs> อ๋อ
เพราะว่าถ้าไว้ในนี้มันจะเยอะ
ผมติดใจอีกทีนะฮะ
<laughs> ก็ระงับกลิ่นกาย
แล้วก็กินกาย
ระงับกลิ่นเท้าก็โรยลงไปในรองเทา
แล้วกินเท้า ครั้บ
ถ้าจะแปรงฟันก็ในนี้มันจะมีส่วนผสมของยาสีฟันผงใช่ไหมคะเป็นสารส้มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็บีบยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้เอาผงระงับกลิ่นกายไม่ใส่ไปแล้วก็แปรงมันก็จะรักษา
อ๋อ โรย ครับ
ฟันรักษาเหงือก
อ๋อคือเข้าปากได้จริงๆแล้วอืมครับ
ได้ค่ะ เข้าปากได้
ครับ
ปกติไอ้เมนทอนก็คนแก่เคี้ยวหมากก็ยังใส่เห็นไหมคะพิมเสนอะ
ฮะฮะใช่ครับ
สารส้มก็ยังผสมเป็นยามันเป็นยาสามารถเป็นยาบำรุงปอด
ครับ อืมแล้วก็ อืมบำรุงปอดด้วยนะแล้ว
ค่ะ มีดบาดแผล
รักษาแผล
ค่ะมีดบาดเป็นแผลเนี่ยโรยลงไปเลยค่ะ
อืม
5 นาทีเลือดหยุด10 นาทีตกสะเก็ดหายปวดเลย
อืม
รักษาสิวสิวหนองสิวทุกชนิด
รักษาสิว ครับ
แผลน้ำกัดเท้า
อ๋อห้าแล้ว
ผิวเนี่ยเป็นผิวเม็ดผดผื่นคันเป็นแผลเป็นโรคผิวหนัง
ครับอ๋อแก้แพ้โรคผิวหนังครับ
ทาลงไปที่เราคันๆไม่หาย
ครับ
ตัวเนี้ยรักษาเทใส่ได้เลยค่ะ
อืม อืมแล้วยังมีอีก
ยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อยจับ
อ๋อเกี่ยวกับผิวหนังนี่ถ้าเกิดอักเสบมีแพ้มีอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้ได้
ได้เลยค่ะ ค่ะ
อืม10อย่าง
ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้แสดงว่าตอนนี้นี่สินค้านี่ออกไป ต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศนี่ทางไนจีเรียแล้วก็ของไนจีเรียแล้วก็ทาง ตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
เขาจะสั่งแม่อุ้ยทีละ500 ขวด
อ่าแล้วอืม
แล้วเขาก็จะให้ติดฉลากตัวนี้อย่างเดียว
ครับอันนี้คือในนามอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเหมือนกัน
เป็นแบรนด์ของแม่อุ้ยออกไปเลยค่ะ
อืม
แต่โอท็อป
โอ้
ที่ในมาเลเซีย
ครับ
จะเอาสองตัวนี้ไป
อ๋อจะเป็นแบรนด์ชื่อภาษาไทยไป
ค่ะเขาก็จะสั่งแม่อุ้ยไป
ครับ
แต่เขาเอาไปทีละ500 ขวดค่ะไม่เยอะ
อืมแล้วคุณแม่อุ้ยก่อนที่มันจะมาเป็นสินค้าหน้าตาอย่างเงี้ย เมื่อก่อนคิดว่ามันก็คงไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ครับแพ็กเกจอะไรเงี้ยรูปแบบขวดหรือว่าการบรรจุอะไรเงี้ยคุณแม่อุ้ยค่อยๆพัฒนามาเรื่อย
ก็ตอนแรกใส่กระปุกใส่กระปุกแล้วเปิดฝาแตกบ้างหกบ้างก็
ๆอื
ไปได้รับการอบรมมาว่า
ครับ
สินค้ามันต้องสะดวกกับการใช้อะไร
เกี่ยวกับการใช้งานครับ
เราก็มาคิดใหม่
ครับ
พอมาคิดใหม่เสร็จแล้วก็เอ๊ะถ้าใส่ขวดแก้วมันก็หนักใส่ขวดอย่างนี้มันก็ไม่แตก
อ่าครับ
แม่อุ้ยก็เลยแล้วมันก็แล้วของเราก็ระงับกลิ่นกาย
ครับ
ก็ไปอิงลูกกลิ้งสักนิดนึงอิงเขาไว้สักหน่อยนึง
อ๋อมันถือง่ายๆนิดนึงคือจะเอากระแป้งมาโปะ
ว่า <laughs> ออกแบบใหม่ก็จะเหนื่อยกับการออกแบบอีกการทำแบรนด์การผลิตเหนื่อยกว่ามากเลยค่ะการเนี้ย
<laughs> ครับ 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 อืม
แล้วก็ ไปหาขวดหาอะไรมา
ก็เลยหาขวดที่มันใกล้เคียงกับไซส์ของเราอ๋อ
ค่ะ แต่ตัวแบรนด์ตัวอะไรเนี่ยก็ให้มันเอาของเดิมไว้
ของเดิมไว้อ๋อแสดงว่าแรกๆเราก็ใช้ชื่อว่าแม่อุ้ยอยู่แล้ว
ของเดิมจาก แรกๆเลยแม่อุ้ยมาตลอดเลยค่ะ
อื มแม่อุ้ยจริงๆแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ใช่คนแก่ภาคเหนือเนาะ <laughs> เขาบอกแม่คุณย่าภาคเหนือใช่ไหม
<laughs> ผมตอนแรกฟังก็นึกมาจากภาคเหนือจริงๆมาจากโคราช <laughs> ครับ
แม่อุ้ย
จริงๆคุณเอกธนัทไม่ใช่ชื่อแม่อุ้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะชื่อ
อืม
เอกธนัทชื่ออู๊ด
ชื่ออู๊ดอ๋ออ่ะแล้วอุ้ย
จ้ะอุ้ยนี่ชื่อลูกสาวค่ะ
อ๋อก็เลย
ลูกสาว
แถวคนแถวนั้นก็เรียกติดปากแม่อุ้ยแม่อุ้ยก็เลยคิดว่าแม่ชื่อแม่อุ้ย
แม่ของน้องอุ้ย <laughs> เป็นแม่ของน้องอุ้ยอย่างเงี้ย
อ๋อครับแล้วจริงๆพอหลังจากเราพัฒนาสินค้าอย่างไงแรกๆนี่คือสูตรนี่มีการ เราได้ปรับปรุงเป็นอันนี้แหละรวมและ two in one และสองอันเนี้ยอันนี้คือสูตรที่ทางนี้คุณแม่อุ้ยเริ่มมาพัฒนาเองหรือเปล่าครับหรือว่าจะ
สูตรคงที่มาตลอด
สูตรคงที่มาตลอด
เท่านี้มาตลอดตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่คุณทวดมาเลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แม่อุ้ยปรับเปลี่ยนแปลงแต่แบรนด์แล้วก็การตลาดการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้ปรับปรุงสูตร อ๋อแค่หีบห่อแค่แบรนด์
ที่บอกค่ะใช่แพ็กเกจจิ้ง
แล้วออกแพ็กเกจนี่ก็ทำเองกัน
ทำเองหมดเลยค่ะตอนนั้นอบรมมาก็ต้องใช้เลยกลับมารีบใช้วิชา
ออกแบบเองด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้
แต่ทีนี้ในเรื่องคอมพิวเตอร์ไม่รู้ก็ไปให้ จ้างที่เขาเรียนคอมพิวเตอร์มาเอาแบบนี้เอาแบบนี้แบบนี้เราก็ออกแบบคร่าวๆไว้
ครับ อืม อืม ครับ
เราว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมก็คือเราก็ไปยืนควบคุมแหละเอาอย่างนี้อย่างนี้มีไอ้นี่ผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้เขาตรวจเช็คดูว่าเออมันเรียบร้อยไหม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เขาทำออกมาให้เราดูมันไม่ผ่านแล้วก็แก้ไขอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมครับอุ้ยพอดีเวลาเบรกนี้หมดอีกแล้ว <laughs> กำลังคุยกับแม่อุ้ยเพลินเลยเนี่ยสินค้ามีหลายอย่างมากแล้วก็น่าลองมากเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เวลาเราหมดลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันต่อครับ
อืม จ้ะ
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาคุยกับคุณแม่อุ้ยต่อนะครับ ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะครับเดี๋ยวตะกี้เราดูแล้วว่าสินค้าเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันเบื้องหลังหน่อยครับว่า เบื้องหลังการผลิตแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เยอะแยะอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงทำกันยังไงทำกันกี่คนนะคุณผู้ชมอยากรู้ว่าโอ้โหผลิตกันทันไหมเนี่ย <laughs> ครับแม่อุ้ยครับผมเมื่อกี้บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าที่เราเห็นเนี่ยเราทำกันแม่อุ้ยทำเองผมแม่ทำเองทำกันเยอะไหมครับหมายถึงว่าผลิตเป็นโอ้โหอุตสาหกรรม มีคนเยอะแยะหรือว่าแล้วมันจะทำส่งทันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกก็กลัวนะคะเสร็จแล้วก็พอเรารู้หลักรู้วิธีต่างๆเกี่ยวกับการจัดการในด้านการผลิตแล้วก็ไปอบรมมา
ครับ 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 ไปอบรมมาอืม
ค่ะแล้วก็มีการเตรียมก่อนวัตถุดิบเตรียมแล้วก็มีออเดอร์มาเราจึงผลิต
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็วัตถุดิบเรารู้เราต้องหาข้อมูล
ครับ
วัตถุดิบตรงนี้ซื้อตรงนี้เราเตรียมไว้
ครับ
เราเตรียมข้อมูลไว้พอมีออเดอร์มาเรารับออเดอร์มาแล้วเราจึงเริ่มผลิต
ครับ จึงเริ่มผลิตอืมครับ
ค่ะ ถ้าสำหรับรับออเดอร์จากลูกค้านะคะแล้ว
แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เราต้องผลิตเพื่อจะวางจำหน่ายตามห้าง
อันนั้นก็ผลิตไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ลงห้างไปเลยว่าเราจะลงกี่ขวดแล้วก็ผลิตลงไปแล้วก็เขาจำหน่ายเนี่ยเดือนหนึ่งกี่ขวดแล้วก็สมมติว่า50ขวดแล้วก็ผลิตสัก100ขวดต่อ1 เดือน
ครับ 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 ครับ
พอมันหมด50ขวดแล้วก็ผลิตไปอีก50ขวด100ขวดต่อ1เดือนเนี่ยสำหรับ เราก็ไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะ
ไม่อ๋อครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำไมแม่อุ้ยรับออเดอร์ต่างประเทศด้วย
ครับถ้ามันซ้อนกันเนี่ย
มันซ้อนกันขึ้นมาแม่อุ้ยก็ในเรื่องวัตถุดิบเนี่ยมันคงที่การผลิตก็คงที่ทีนี้แม่อุ้ยไม่ต้องมาเตรียมใครไว้
ครับ ครับ
ก็คนแถวบ้านแม่อุ้ยเนี่ยใครว่างงาน
อืม
เลิกโรงเรียนมานั่งติดฉลากตอนกลางคืน
ครับ
แม่บ้านพ่อบ้านไปทำงานก็เอามานั่งกรอกเอามานั่งติดเวลามีก็สมมติว่า
อืม ก็คือเป็นอุตสาหกรรมภายในครัวเรือนจริงๆเลย
ภายในครัวเรือนแล้วก็รอบบ้านด้วย
ครับ
<laughs> ใครว่างจับมาหมดเลย
<laughs> เพื่อนบ้านด้วย
ค่ะแล้วก็ให้ค่าแรงเข้าไปเลย
อ๋อ
ก็ให้ค่าแรงตามราคา
ครับ
ค่าแรงแม่อุ้ยให้วันละ200ก็เร่งเขาหน่อยนะถ้ามีออเดอร์มาอย่าง1,000
200บาทอืม
ขวด
ครับ
1,000 ขวดอีกฝ่ายทำจุดที่1เนี่ยแม่อุ้ยก็รีบทำให้เสร็จก่อน
ครับ ก็คือแบ่งเป็นขั้นตอนเลย
แบ่งเป็นจุดที่1 จุดที่2จุดที่3เข้ามาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีการ เอามาถึงก็มาช่วยกันณเวลานั้นเลยก็สมมติว่า1,000
ครับ
ขวดแม่อุ้ยใช้5คน
ห้าคน
ถ้าคุณบอกว่าในเวลา1เดือน
ครับ
ถ้าต้องการ 2,000 ขวด
ครับ
ในเวลา1เดือนแม่อุ้ยก็ใช้10คน
อื
แม่อุ้ยก็
ม
ไม่เพิ่มเวลาเขาแต่เพิ่มแรงงาน
ครับ ครับเพิ่มกำลังในการผลิตของเราเพิ่มอีกครับ
เพิ่มวัตถุดิบเพิ่มกำลังในการผลิตจ้ะ ก็จะพยายามไม่ตั้งโรงงานไม่ใช้เครื่องจักรเพราะว่าแถวนั้นจะได้
อืม ครับเพราะ อืม
มี
รายได้อ๋อคือเอาชาวบ้านอย่างนั้นมาช่วยกันทำอืม
งานทำด้วย รายได้ค่ะ ค่ะไม่จำเป็นจะต้องมาเข้าโรงงานตอกงานเวลาเข้าตอกบัตรอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือประหยัดต้นทุนเราด้วยนะครับอืม
ดูทีวีใช่ค่ะดูทีวีก็ทำได้
อืม
นั่งติดฉลากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
ก็แม่อุ้ยก็รับได้ตรงนี้อย่างลูกค้าต่างประเทศก็ต้องออเดอร์เนี่ยต้องจ่ายแม่อุ้ยก่อนครึ่งนึงเพราะเราต้องเอาเงินไปซื้อค่ะ
อืม ครับ ครึ่งหนึ่งอ๋อมัดจำไปครึ่งหนึ่งครับ
แล้วก็ผลิตให้เขากำหนดวันให้เขา
ครับ
แล้วเรารักษาคุณภาพเรารับปากว่า20วันแต่เราต้องส่งให้เสร็จภายใน17วัน
ตรงเวลา ครับ
วันที่18เราต้องเตรียมส่งละ
ครับ
ถ้าเราส่งวันที่19เราส่งก่อนเราก็ถือว่าเราเร็วใช่ไหมคะอันนี้เราต้องคุมให้ดีได้ความเชื่อถือเราต้องอันนี้เราจะต้องเป็นเทคนิคของเราด้วยนะคะเวลาที่ผลิตตรงนี้
ครับ ครับ ได้ความเชื่อถือเชื่อมั่นอืม อืมครับ อ๋อก็คือจริงๆแล้วปกติจริงๆแล้วแม่อุ้ยทำกันถ้าใน ออเดอร์ปกติที่จำหน่ายทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยทำกันกี่คนนะครับ
สองคนค่ะ
สองคน <laughs> โอ้โหที่เห็นทั้งหมดนี่คือสองคนเหรอครับ
ตัวแทนจำหน่ายทุกจังหวัด
อ๋อคือแม่อุ้ยกับ คนที่บ้าน <laughs> อืม
ที่บ้าน <laughs> ค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น เด็กๆที่เราจะจ้างมาหลักๆก็มีอยู่เท่านี้สมมุติว่าเราจะกรอกแล้วก็ให้เด็กที่เขาเลิกโรงเรียนมาช่วยตอนเย็นอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็เด็กก็ได้ค่าแรงไป
ครับ อ๋อ ครับครับ อ๋อก็ช่วยติดฉลากกรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนแต่ในส่วนสำคัญในส่วนของการผลิตจริงๆของตัวผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยไอ้พวกแป้งไอ้ตัวส่วนผสมเนี่ยเราต้องทำเอง
การติดฉลากเป่า เราทำเองค่ะเราควบคุมคุณภาพเอง
เราต้องควบคุมเอง
ไม่เคยจ้างให้เขามาช่วยเขาก็จะทำไม่ได้ทำไม่ระวังให้แล้วก็จะเสีย
ครับ อืม ครับ
ค่ะแรกๆนี่จะเสียครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งได้ครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อืม
เรียกว่าขาดทุนมาเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ส่วนที่เสียมันเยอะ
ครับ
เพราะถ้าแม่อุ้ยไปควบคุมเองอ่ะเราก็ทำให้มันไม่ทิ้งน้อยที่สุด
ครับครับ
เราก็จะไม่ต้องไปนั่งขายแพง
ครับครับก็คือต้นทุนมันก็ควบคุมต้นทุนได้นะครับแล้วราคาเราก็เหมาะสม
ค่ะทุกอย่างไม่ต้องทิ้งค่ะ ค่ะใช่ค่ะเราก็ ใช้ขบวนการการผลิตเอา
ของการผลิต <laughs> นี่ผมถามนะครับจริงๆแล้วนี่เป็นความลับหรือเปล่านะบางทีก็คือบางคนก็ไม่อยากจะบอกว่าเอ้ยเราขายดีไหมยังไงก็แต่จริงๆผมว่ามันก็เป็นแรงกระตุ้นให้คุณผู้ชมหลายๆท่านที่อยากจะทำรู้สึกว่าเอ้ยโอ้รายได้มันก็สามารถอยู่ได้นะอะไรเงี้ย มันเป็นความลับของทาง ครอบครัวไหมครับว่าเออจริง
ไม่หรอกค่ะแม่วิก็ยินดี
ครับ